จันทบุรีมีอะไรน่าเที่ยวกันนะ ถึงแล้วจันทบุรีเริ่มทริปนะคะ เราก็มากันชนริมน้ำจันทบุรีนะคะ
ที่
วันนี้ตำจอดรถที่วัดเขตบุญนารามนะคะ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยก็จะถึงกันเดินมาถึงนะคะ
และ
ก็มาเจอกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยมาลองซะหน่อยเพราะเป็นมื้อกลางวันบรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้ไปเลยค่ะนี่ก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆเย็นตาโฟทะเลอะไรแบบนี้ก็โอเคใช้ได้
พอดี ค่ะ ไปไหน เรากำลังจะไปเดินตลาดค่ะ ตลาดอะไร
ก็มากับน้องนะคะ มาถึงที่จันทบุรีต้องไม่พลาดกับน้ำมะปี๊ดเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของจันทบุรีเลยนะคล้ายส้มอร่อยไม่แพ้กันมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านชงดีค่ะ
นะ เลย นี่นะ
ก็มีทางร้านกาแฟพิพิธภัณฑ์และที่พักชื่อบุญญาทิติวิลล่านะคะ เป็นที่พักติดริมแม่น้ำสุดคลาสสิกนิดนึงนะคะ
มา
ก็จะเจอกับก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงที่จันทบุรีก็ขึ้นชื่อทีเดียว
เดี๋ยว
แต่วันนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็เลยไม่ได้กินและที่สำคัญที่นี่ก็หมดพอดีก็มากับน้องๆนะคะ นี่เราก็เป็น triple go กันไปเลยค่ะหนึ่งของกินที่ห้ามพลาดเวลามาเดินตลาดนะคะ
ค่ะ
แนะนำเป็นขนมไข่เจ้านี้ไข่ป้าไต่ริมน้ำจันทบูรณ์อร่อยเลยทีเดียวนี่จัดมา2ถุงกินเพลินที่สุดตลาดนะคะเขาก็มีขนมแปลกๆให้กินเยอะมากขนมแบบกืดลิงก็มีนะป่นพริกไทยอะไรเขาก็มีเป็นของขึ้นชื่อของจันทบุรีเหมือนกันเรื่อยๆนะคะ
หนุ่ม ไทย เดินมา
จะข้ามสะพานจะมาโผล่กันวัดแม่พระปฏิสนธินิรมนที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องโบสถ์สวยมากๆเลย
ที่
ที่สำคัญคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก แต่วันที่ตามไปก็คือคนยังไม่เยอะเอาจริงคือแดดร้อนมาก
แล้ว
ก็คือเดินแป๊บเดียวแล้วก็ขอข้ามกลับกันไปเลยค่ะความคลาสสิกก็คือต้องมาเดินกับชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์แบบนี้นะคะร้านค้าเนี่ยเขายังคงความคลาสสิกของตัวตึกเก่าไว้มากมาย
ที่ชอบ ค่ะ
ยังไงก็ลองมาเดินกันดูนะ เราก็ move กัน to ที่พักค่ะ วันนี้ตำเลือกพักกันที่บ้านป่าริมธารก็คือขับออกมาจากตัวเมืองประมาณ 20 นาทีประมาณนี้นะคะ
ที่นะ
เป็นโฮมสเตย์ริมน้ำมีให้เลือกหลายหลังมากๆเลย แต่วันนี้ตำเลือกมาเป็นบ้านมังคุดค่ะที่อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บอกเลยที่นี่นะคะ มีลำธารให้เล่นน้ำอีกด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปชมในตัวบ้านกันถึงนะคะ
มา
ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของห้องน้ำในส่วนของตู้เย็นแล้วก็เป็นน้ำดื่มนะคะ
จะเป็น
เขาก็มีเตรียมไว้ให้ พวกจานชามอะไรอย่างนี้คือมีครบหมดจบค่ะ ไม่ต้องตรงนี้นะคะ
เหมือนหัว
ก็จะติดกับห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำข้างนอก แล้วก็ห้องน้ำข้างในห้องน้ำข้างในนะคะ
ที่ห้อง
เขาก็จะมีเป็นห้องส้วม1ห้อง แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำอีก1ห้อง เขาก็จะมีพวกแชมพูยาสระผมไว้ให้ครบจบหมดแล้วค่ะเดี๋ยวพาไป
มาค่ะ
room tour ห้องแรกชั้นล่างนะคะ เขาก็จะมีเป็นเตียง1เตียงแล้วก็ปูฟูกให้2คือสามารถนอนได้4คนไปเลยค่ะ
คือ
ให้ไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ อันนี้ในบริเวณของห้องแรกนะคนเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเดินลงทานได้เลย
ลำ
มาค่ะ พาไปดูของชั้น2กัน ห้องชั้น2นะคะ แบ่งออกเป็น2ห้องด้านซ้ายมือนะคะ
ด้าน
เขาก็จะเป็นห้องนอนอีก1 ห้องก็จะมีเตียงให้1เตียงแบบนี้เลยค่ะ
ห้อง
นี่ แล้วก็มีกระจกแบบนี้เลยตื่นเช้ามาก็คือแดดส่องจ้า นอนชั้นบนนะคะ เขาก็จะเปิดโล่งแบบนี้เลยก็คือเราสามารถมองทะลุไปข้างล่างตรงห้องนั่งเล่นได้เลยส่วนของห้องนอนห้องที่3นะคะก็จะเป็นห้องใต้หลังคาแบบนี้คือห้องที่ตามนอนกับน้องๆนั่นเองที่นี่เขาก็ระปูเตียงมาให้นะคะแล้วบอกเลยว่าแอร์เย็นมากจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ
ใน นี้ อันนี้ก็
แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งตามลืมพาไปทัวร์เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ แต่บอกเลยที่นี่นะคะแต่ไม่เจอไม่ตุ๊กไม่กุ๊กนะจ๊ะไปก็กลัวๆนิดนึงอะไรจะมาจ้าเอ๋เราไหมนะตามพาไปชมบรรยากาศข้างนอกกันค่ะบริเวณบรรยากาศข้างนอกนะคะเขาก็จะมีเป็นตัวศาลายื่นออกไปริมธารแบบนี้เลยค่ะสามารถเดินเลาะไปข้างล่างแล้วก็ไปเล่นน้ำได้เลยนะตอนที่ตามมาคือน้ำค่อนข้างแรงไปดูใกล้ๆกันนะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านมังคุดนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับตัวสะพานแบบนี้เลยค่ะไปนะคะ
สภา
ก็จะเป็นที่พักห้องไทป์อื่นชมกันค่ะแต่ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะ
ไป จริงอ่ะ
ว่าจะมานอนริมธารแล้วจะเป็นยังไงบ้างความที่แบบเฮ้ยมันใกล้ป่ามันจะมีกุ๊กมีตุ๊กหรือตอนที่ตามมานอนนะคะ
เปล่า
ก็คือไม่เจออะไรเลยจ้าดูคือสวยมากๆเลย
ให้ดู
อันนี้ก็คือบ้านที่ตำนอนนะคะ คือบ้านมังคุดหลังนี้เลยนะฝั่งนะคะ ก็จะเป็นห้องพัก type อื่นเดี๋ยวพาไปชมกันเล่นๆดูค่ะมีห้องพัก
ค่ะ
type อื่นให้เลือกนะคะ แต่จำคิดว่าบ้านมังคุดนี่คือใกล้ลำธารสุดแล้วคือฟินสุด ส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการเล่นน้ำตกดูทีวีกินข้าวอะไรแบบนี้คือสามารถใช้ชีวิตได้อยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลย เพราะว่าเขาก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้เราครบหมดแล้วพาไปดูลำธารกันเล็กๆให้ชมกันค่ะ ของข้าวเย็นนะคะ ตอนเย็นเขาก็มาเสิร์ฟแล้วแล้วก็เราก็มีสั่งซื้อจากข้างนอกมานิดหน่อยมาจำแจกมีมื้อตบท้ายด้วยของหวานอย่างกล้วยบวชชีแบบนี้เด็กอ้วนแบบตามฟินนะคะ
ยัง ดึกมาก
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็มานั่งพักอยู่ตรงนี้มานั่งฟังเสียงน้ำลำธารผ่านไปคือฟินนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของห้องพักนะคะ
มาก
ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะวันนี้นะคะแต้มก็นอนกับแก๊งเด็กๆนี่นอนเรียงรายกันไปเลยค่ะ ที่สำคัญแอร์ที่นี่เย็นมาก Good morning ค่ะ ได้เวลาตื่นแล้วบอกเลยนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศห้องตอนเช้าแบบเลย คือแอร์เย็นขนาดไหนให้ดูกระจกเป็นฝ้าจ้านะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟมีทั้งไข่กระทะข้าวต้ม กินริมลำธารคือได้ feel สุดๆ ปล่อยใจ joy ๆบนลำธารบนนี้เลยค่ะ ที่สำคัญวันนี้ก็ขอตัวลงเล่นน้ำไปเลยค่ะวันนี้ของห้องนะคะเขาก็จะคิดเป็นหัว
ค่ะที่พัก
1,100 รวมทั้งอาหารเช้าอาหารเย็นแต่ว่าคุ้มนะของห้องที่แตมนอนนะคะ
ในส่วน
นอนได้สูงสุด 12 คนเลยนะ เวลาเช็คเอาท์แล้วนะคะ เราก็จะไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆก็คือวัดเขาบรรจบ ที่นี่ก็เป็นวัดนะคะ พาไปชมกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นตัวอุโบสถนะคะ อยู่ตรงนี้ข้างในวัดค่อนข้างสวยเลยทีเดียวขาสั้นนะคะ
นุ่ง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่เนี่ยเขามีผ้าถุงเตรียมไว้ให้เราใส่แบบนี้เลยค่ะ เพราะวันนั้นแตมก็นุ่งขาสั้นไปพระไหว้พระในอุโบสถเสร็จนะคะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะเขาก็จะมีสะพานแขวนนะคะ อยู่ข้างๆวัดเลยค่ะที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในส่วนของพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาเพชรกูฏนั่นเองค่ะอากาศคือดีมากค่ะ
ค่ะ
ตรงสะพานแขวนที่นี่นะคะ วิวสวยกว่าที่พักสะพานแขวนไม้มานะคะ
เป็นอี
ที่นี่นะคะ ให้ขึ้นไม่เกิน 20 คนเลยนะ ถ้าหนักเกินก็เป็นอันตรายได้ค่ะ
นะ
มีชิงช้าให้แตมนั่งเล่นอีกด้วยแตมก็มานั่งชิงช้าเพลินๆกันแป๊บหนึ่ง เขาบรรจบนะคะ มีพญาไม้มงคลที่อายุกว่า100 ปีเลยด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะแล้วนะคะพญาไม้มงคลเดี๋ยวเราไปลอดใต้ต้นไม้กันค่ะ
ถึง
จากที่วัดนะคะ เราก็ไปต่อกันในเมืองกันที่จันโภชนานะคะ วันนี้ขอฝากท้องกันที่ร้านนี้โภชนาเนี่ยค่ะเป็นร้านเก่าแก่ของจันทบุรีเลยนะร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านของฝากนะคะบอกเลยของฝากเพียบค่ะเขาก็จะรวบรวมของฝากของชื่อของที่นี่อย่างส้มมะปีผัดไทยเส้นจานหมูชะมวงอะไรต่างๆเนี่ยคือร้านนี้มีครบไปเลยค่ะเดี๋ยวพาไปชมกันนะ
โภช ทั้ง
และนี่ก็คืออาหารที่แตมสั่งมาก็ไม่พลาดที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เมนูสุดคลาสสิกอย่างกะเพราไข่ดาวแล้วก็ที่นี่นะคะ เขามีสลัดน้ำใส่ส้มมะปี๊ดมาใส่กับสลัดคือแปลกใหม่ดี อร่อยดีนะก็จบทริปกันแล้วกับการเที่ยวจันทร์ที่ไม่กุ๊กไม่ตุ๊กนะจ๊ะเปิดประสบการณ์นอนริมธารแบบใหม่นะคะ แล้วก็มาจบด้วยที่ทะเลแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าแตมจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แตมด้วยนะ